วันนี้มีนัดทำสีทั้งหมด 5 คิวนะคะ ทุกคนขานี่ค่ะ ขยันไว้เถอะค่ะ ทุกคนขาช่วงสร้างตัวขยันให้มาก ประหยัดให้เยอะๆ อย่าอายที่จะประหยัดนะคะ ทุกคนขาช่วงสร้างตัวหาให้ได้เยอะๆ เก็บให้มากๆนะคะ ทุกคนขาแล้ววันหนึ่งของที่ราคาแพงก็จะเป็นของที่ราคาถูกสำหรับเรานะคะ ทุกคนขานี่ค่ะ วันนี้มีนัดทำสีทั้งหมด 5 คิวนะคะ ทุกคนขาหัวแรกเสร็จไปแล้วนะคะ สีชมพูเชอรี่นะคะ ทุกคนขาลูกค้าขอมาสีแบบนี้ลูกค้าเอาแบบที่เคยเห็นในร้านทำไปแล้วเอามาให้ทำนะคะ ทุกคนขาหัวที่ 2 เป็นน้ำตาลบลอนด์เทาหม่นๆนะคะ ทุกคนขาลูกค้าเป็นคนผิวสีแทนนะคะ ทุกคนขาอยากได้สีผมที่ทำให้หน้าสว่าง หัวที่ 3 เริ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นน้ำตาลหม่นเทานะคะ ทุกคนขาตรงไฮไลท์จะออกเป็นขาวๆเทาๆหน่อยหนึ่งนะคะ ทุกคนขาหัวที่ 4 เริ่มเลยค่ะ เป็นงานแก้นะคะ ทุกคนขาลูกค้าทำสีเองมาด่างนะคะ ทุกคนขาแก้เสร็จก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทำสีแฟชั่นกลบหงอกด้วยนะคะ ทุกคนขาคุณแม่อายุ 50 ปีแล้วค่ะ ทุกคนขาแต่ยังสวยนะคะ ทุกคนขาดูก่อนคุณแม่บอกชอบมาก หัวสุดท้ายนะคะ เป็นลูกค้าประจำนะคะ คุณแม่เขาขอทำก่อนบินไปอังกฤษนะคะ ก่อนที่จะส่งลูกชายไปเรียนที่อังกฤษนะคะ ทุกคนขานี่ค่ะ สีผมสวยๆก่อนบินนะคะ ทุกคนขา